สวัสดีครับ ผมอปอตบานนะครับ วันนี้มี Tesla Model 3 นะครับ เข้ามาติดตั้งโช้ค Tein EnduraPro Plus นะครับ รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Tesla โช้คเดิมเนี่ย มันทำมาไม่ค่อยดีก็คือขับแล้วเวียนหัวมันย้วยนะครับ ก็ลูกค้าก็เลยเลือกเป็น Tein EnduraPro Plus นะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยอยากโหลด อยากได้ความสูงเท่าเดิม แต่การขับขี่ดีขึ้น แล้วก็มัน firm ยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากเตี้ยขึ้นก็สามารถจับคู่กับพวกสปริงโหลดได้นะครับ ก็โช้คตัวนี้สามารถปรับแข็งอ่อนได้ 16 ระดับนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าติดตั้งกับรถคันนี้แล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Tesla Model 3 คันนี้นะครับผมก็ติดตั้งตัว Tein นะครับผม Endura Pro Plus ไปนะครับคือเป็นโช้ค Tein นะครับผมที่ใส่กับตัวสปริงเดิมของรถนะครับผมก็สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบรถเตี้ยมากนะครับผมหรือตัดปรับเกลียวนะครับผมแค่อยากให้ feeling มันดีกว่า feeling ของโช้คเดิมเนี่ยก็ Tein ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับผม ก็ลูกค้าท่านใดสนใจช่วงล่างนะครับผมของ Tein นะครับผมหรือแบรนด์ต่างๆนะครับผมใน Tesla Model Y Model 3 นะครับผมติดต่อมาได้ผมที่ Line @Autobahn นะครับ แล้วก็ขอฝาก YouTube Channel Facebook IG TikTok นะครับผม Autobahn เว้นวรรค Thailand นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ผมบูมนะครับขอลาไปก่อนกับรถสวยๆคันนี้ครับผมครับ